สบายดีทุกคนคลิปนี้จะแนะนำการใส่เลขลำดับในตตารางแบบออโ,โต้ึ่งว่าการใส่เลขลำดับตตารางไหนไมโครซอฟ t ์นี้แม่นแต่ละคนพบเรื่อยๆส่วนลายจะพิมพ์เือละตัวใส่แต่ถ้าข้อมูลหลายหรือตตารางหลายแม่นจะสร้างความยุ่งยากและกเสียเวลาในคลิปนี้จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ใหม้มดไปเขาไปเริ่มกันเลยเมื่อสร้างตารางสำเร็จแล้วเขาต้องการใส่เลขลำดับ ใส่จุดนี้เส้นว่า1 2 3เา 1, นาะแต่ถ้าว่าข้อมูลเฮาหลายหรือว่าต,ตารางหลายห้องการพิมพ์เทือตัวนี้แม่นเสียเวลาและซะสะนั้นจะบ่แนะน,นําวิธีนี้วิธีการใส่แบบอโต้นี้จะต้องเลือกห้องที่เฮาต้องการใส่ก็คือทาสีทั้งหมดเลยจากนั้นไปแทบโฮมนี้แล้วก็ไปทีจุดนี้เมื่อกดแล้วจะออกมาแบบนี้นาะเขาจะต้องเลือกรูปแบบเลขลำดับทเทเฮาต้องการ เศษปากกใส่ห้องนี้เลือกลำดับที่ออกมาก็คือจะมีจุดทางหลังก็ทาสี้งหมดแล้วกลับไปตั้งค่าอีกทหนึงไปที่ Define New Number Format นี้แล้วลบจุดออกจากนั้นก็โอเคสังเกตเห็นว่าจะได้ตามที่เราต้องการแล้วเนาะนี่แมนวิธีการใส่เลือกลำดับออโต้ในตารางของ Microsoft Word ซึิงทานสามารถนำเอาอวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใหค้ค่าพเจ้าในการเฮ็ดวิดีโอต่อไปขอขอบใจ